มีคนโทรหาเธอที่ออฟฟิศอะบอกว่าจะคุยเรื่องชนะชน ฉันได้โทรเข้าเบอร์ฉันละ สวัสดีค่ะ
คุณเพ็ญแสงเลขาคุณไหมแก้วสุพรรณภูมิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าจากที่ไหนคะ
พอดีฉันเห็นรถจอดทิ้งอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะก็เลยเช็คดูเลยทราบว่าเป็นรถของคุณชนะชนสุพรรณภูมิเลยโทรมาส่งข่าวแล้วก็ ฉันส่งรูปพร้อม location ไว้ให้ใน message เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวสิคะคุณ
เปิดข้อความดูสิ
ไหม รถชนะชนจริงๆด้วยอ่ะ เขาส่ง location มาด้วย
นางประมา
ไม่ต้องโทรแล้วไหมมือถือชนอยู่ในรถ
เขามาที่นี่ทำไม
คุณไหมแก้วใช่ไหมคะ
คุณเป็นใครคะ
ฉันเป็นคนที่โทรหาคุณนะคะ สรุปว่ารถคันนี้เนี่ยใช่รถสามีคุณหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเขาไปที่ไหน
เห็นว่าข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวฉันพาไปนะคะ ดิฉันพิชชุดาจงมั่นคงเจ้าของโรงงานน้ำตาลมั่นคง ลอง search ชื่อโรงงานน้ำตาลดูก็ได้นะคะ
แล้วคุณมาช่วยฉันทำไม
ที่ฉันช่วยคุณเนี่ยไม่ได้หวังอะไรหรอกค่ะ นอกจาก หวังดี เชิญค่ะ
ที่นี่บ้านใครเหรอคะ
บ้านของเมขลานะคะ
เมขลา ชื่อเหมือนแฟนนบเลย
คุณพาฉันมาที่นี่เพราะ
สามีคุณอยู่ที่นี่ไง
ฉันว่าเรื่องนี้มันแปลกๆฉันอยากกลับขึ้นฝั่งแล้ว
แต่สามีของคุณอยู่ที่นี่จริงๆนะคะ
คุณพศ พวกคุณไม่ควรบุกรุกบ้านคนอื่นก่อนได้รับอนุญาตนะครับ
ชนะชนอยู่ไหน
ไม่ใช่เรื่องของคุณ
แต่มันเป็นเรื่องของภรรยาของคุณชนะชน ที่เขาต้องรู้ว่าสามีเขาอยู่ไหน
ตาทิมตาทิมไปดูคุณชนะชนหน่อยเถอะ ตาทิม
มีคนชื่อชนะชนอยู่ที่นี่เหรอคะ เขาอยู่ที่ไหน
ที่โคก
งั้นเดี๋ยวผมนำไปเองครับคุณไหมแก้ว ตามผมมาเลย
พวกคุณเข้าไปไม่ได้
เฮ้ยไปเลย
ตายแล้วคุณ ตาทิม
เชิญครับคุณไหมแก้ว
นี่ตาทิม
แกเป็นไรเปล่าอย่าทับ
ขาฉันเจ็บอยู่โอ๊ย
ไปนี่รีบไปเร็ว
ผิดมากไหม ฉันรักเขามัน